เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่ามื้ออาหารที่ดีนะครับความหมายของมันเนี่ยมันควรเป็นอย่างไร ครับเพราะนั้นคนที่ไม่ว่าจะลดน้ำหนักหรือไม่ลดน้ำหนักนะครับแต่ถ้าต้องการมีสุขภาพดีนะครับหลักของมื้ออาหารที่ดีนะครับในแต่ละมื้อเนี่ยจึงควรมีองค์ประกอบอย่างนี้นะครับอันแรกเลยนะครับมันต้องมีคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วนทั้งห้าหมู่นะครับซึ่งห้าหมู่เนี่ยพอมาแบ่งย่อยเป็นซับออกมาปั๊บเนี่ยมันจะมีสารอาหารรวมอยู่ประมาณสามกลุ่มใหญ่ๆเลยนะกลุ่มใหญ่กลุ่มแรกเลยครับเขาเรียกว่ากลุ่มที่ให้พลังงานที่เรียกว่า macronutrient นะครับ macronutrient เนี่ยกลุ่มที่ให้พลังงานก็จะมีพวกโปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรต พวกนี้นะครับมันเป็นสารอาหารที่ให้พลังงานต่อร่างกายจำเป็นนะครับและไม่ควรขาดแต่เรื่องของสัดส่วนนะครับในการที่มีเป้าหมายในแต่ละประเภทเนี่ยก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งลดน้ำหนักก็สัดส่วนอีกแบบหนึ่งอ่านะครับสุขภาพดีก็ขอให้มันครบไปก่อน อีกกลุ่มหนึ่งนะครับเขาเรียกว่า micronutrient นะครับพวกนี้เป็นพวกวิตามินเกลือแร่ เป็นสารอาหารที่ไม่มีพลังงานนะไม่ให้พลังงานแต่ขาดไม่ได้นะเพราะมันมีบทบาทสำคัญในกระบวนการต่างของร่างกายนะครับให้ทำงานเป็นปกติ คือไอ้ macronutrient ชนิดสามอย่างเมื่อกี้นะครับเข้าไปในร่างกายแล้วถ้าไม่มีอีตัว micronutrient เนี่ยทำงานยากเลยนะครับเพราะนั้นอีกอันหนึ่งก็คือเขาเรียกว่า phytonutrient นะครับผักผลไม้ห้าสีนะครับเป็นสารที่ปกป้องร่างกายนะครับโดยมีคุณสมบัติพิเศษในของมันแต่ละตัว ต้องให้ครบแบบนี้นะครับร่างกายจะสมบูรณ์แข็งแรงมากๆเลยนะครับและเพื่อนท่านใดที่มี plan ในการลดน้ำหนักลดพุงเนี่ยพิมพ์น้ำหนักส่วนสูงอายุเข้ามาในคอมเมนต์หรือพิมพ์สนใจไว้นะครับ